ครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่คิดฮอดคิดถึงทุกคนเด้อ พ่อใหญ่สดกลับมาแล้ว หลังจากคลิปแรกที่ไปตลาดเปงจานครับ เปงจานไปเบิ่งของใช้ของสอย ของอยู่ของกิน อยู่ติดริมฝั่งโขงหมดแล้วครับ อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายเนาะ เป็นหนองคายครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีเผาปลา เผาปลา ยำหอยแครง ยำเล็บมือนาง <laughs> กินนั่นบำรุงสุขภาพ พ่อใหญ่สด สุขภาพบ่ค่อยดีครับผม มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันครับผม ปลาเนาะ ปลานิลครับ เผาปลานิลครับ อาหารบ้านๆ เฮานี่แหละพี่น้องครับ อีสานเฮานี่แหละครับ แซ่บๆ กินปลา มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะ ปลาเนี่ยครับ แซ่บ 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 กินผัก ผักนี่บำรุงไตเลยครับเนี่ย ผักกาดขาวนี่ ผักที่เป็นขาวๆ เนี่ยบำรุงไตครับ อันนี้ยำหอยแครง เป็นไงเนาะเนี่ยเนาะ เผ็ดบ่เนี่ย พ่อใหญ่สดกินเป็นเผ็ดบ่ค่อยได้เด้อครับ พอดี พอดี กะหล่ำขาวครับ อันนี้กะเพรา ต้องกินนี่บำรุงไต พ่อใหญ่สดไตบ่ดีปานใดครับ ต้องบำรุงไตตลอด <coughs> ปลาสดๆ ครับพี่น้อง หวานจ้อยเลยเนื้อปลา แซ่บ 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 อันนี้ยำเล็บมือนางครับเนี่ย ยำเล็บมือนาง เผ็ดบ่น้อนี่น้อง อันนี้เผ็ด โอ้ ผู้เฒ่าแค้น <laughs> แค้นข้าวแล้วครับ เอาน้ำมากิน กินจนจะหมดแล้ว โทรศัพท์มีปัญหาถ่ายบ่ได้ <laughs> เอากินใหม่นะครับเด้อ กิน กิน มากินนำกันอีกพี่น้องเนี่ย กินต่อ ทันได้อิ่มดอก พ่อใหญ่สดครับ กินปลาต่อนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ นำกัน กินเว้าอยู่ผู้เดียวตั้งโดน แท้มันนั่น โทรศัพท์มีปัญหาถ่ายบ่ได้ โทรศัพท์ผู้เฒ่าเนาะ <laughs> บ่ได้ กินต่อพี่น้อง กินต่อ ยำหอยแครง <coughs> ปลาจนจะหมดแล้วครับพี่น้องนะ แซ่บ ผู้เฒ่ามักปลา <coughs> เริ่มอิ่มแล้วผู้เฒ่า กินหลายบ่ได้ แต่จักหน่อยก็หิวอีกแล้วล่ะ <laughs> ผู้เฒ่าเบาหวานเนาะ เบาหวาน กินเร็ว อิ่มเร็ว หิวเร็ว ตอนซีฟู้ดผักครับผม เอาปลา โอ้ อิ่มคักพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ แซ่บปลา แซ่บแซ่บ โอ้ เริ่มอิ่มแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย เอฟซี ทั้งบ่ว่าต่างประเทศในประเทศ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่สดนะ พ่อใหญ่สด ศรีสมเด็จ <laughs> กินข้าวแลงยามทุกมื้อแล้วครับ มากินนำกันพี่น้องครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ กดซับสไครบ์ อยากให้พ่อใหญ่สดกินหยังอะ ให้คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อครับเด้อ อยากมากินอาหารพื้นๆ บ้านอีสานเฮานี่แหละครับผม ลูกหลานก็อยู่ต่างประเทศก็ให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อ มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง เฮ็ดการเฮ็ดงาน ได้เงินได้ทองส่งมาบ้านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามพ่อใหญ่สดนะครับ <laughs> พ่อใหญ่สด ศรีสมเด็จ กินข้าวแลงนำกันทุกมื้อครับผม อิ่ม อิ่ม อิ่มครับ เจอกันนั่น กินข้าวแลงมื้อหน้าเด้อครับเนาะ พี่น้องเด้อ เอฟซีที่รักทุกคนครับ อยากให้พ่อใหญ่สดกินหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกพ่อใหญ่สดเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ